ถ้าน้ำเป็นน้ำเปล่าเปล่าที่เราตั้งไฟมันจะมีกลิ่นให้เรา
ไม่มีกลิ่นครับ
หรือว่าต้มน้ำเปล่าแล้วได้กลิ่นเป็นคานอออกมาเหมือนหมูกระทะอย่างเงี้ย
ไม่ได้กลิ่นครับ
กลิ่นไหม้หม้อ นะครับ
ไม่หม้อ ไม่กลิ่น
กลิ่นหม้อไหม้โอเค ไม่ใช่อะไร ตับอ่อนอ่าอันนี้เขาเรียกว่าตับอ่อนตับอ่อนมีหน้าที่อะไรรู้ไหม
อ่อน
อยู่ตรงไหนครับ
ถุงน้ำดีอยู่ใต้ตับครับ
ไหนครับ อยู่ตรงไหนครับมาดูหน่อยอยู่ตรงไหน
อยู่ใต้ตับครับ ใต้ตับครับใต้
นี่เหรอ
ใต้ตับครับ
น้ำดี อยู่ใต้ตับนี่เหรอ อ๋ออยู่นี่อันนี้เขาเก็บไว้อยู่ในรูปของถุง เขาเรียกถุงอะไรครับ
น้ำดี
อ่าถุงน้ำดีน้ำดีมีรสชาติเป็นยังไง
ผมอร่อยหวานหวานครับ
มันอยู่ได้ยังไงอ่ะ อ๋อของวัวใช่ไหม
หวานครับ
ลาบก้อยซอยจุ๊ใครเคยกินบ้าง ใส่อะไรครับเพื่อความอร่อยอ่าใส่ดีแต่ภาษากลางเราจะเรียกว่าดีภาษาภาษาถิ่นของเราจะเรียกว่าบี